ทัศนะบอลวันนี้ by จ่ามูซุยบอลประจำวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน คนไหนสนใจอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนอกจากคู่ที่เราให้แล้วก็สามารถทักมาตามไลน์ของเราได้เลยนะ เพิ่มเพื่อนมาทาง ID ไลน์ได้เลย ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลย คู่แรกเป็นฟุตบอล เอฟเอคัพเป็นการพบกันระหว่างแอคคิงตันเจอกับดอนคาร์เตอร์ คู่นี้มองไปที่แอคคิงตันนะจะเอาชนะไปได้ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างสตีฟเนตเจอกับคริสตัลพาเลต U21 เป็นฟุตบอลจอห์นสโตนเพนส์โทฟี่คู่นี้มองไปที่สตีฟเนตนะวันนี้จะเอาชนะคริสตัลพาเลตไปได้ คู่ต่อมาเป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือของอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างบิชอปสตอฟอร์ดเจอกับแทมวิดคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนแทมวิดนะวันนี้จะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ และคู่สุดท้ายของเราเป็นฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับเป็นการพบกันระหว่างวอตติ้งเจอกับดาฟอร์ดคู่นี้มองไปที่เจ้าว่านวอตติ้งนะครับผมจะเก็บชัยชนะไปได้ นี่ก็เป็นทัศนะฟุตบอลประจำวันนี้ สนใจอยากได้คู่อื่นเพิ่มเติมก็สามารถทักมาหาเราได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ